ส้มมีมะละกอ มีโอ้ยแปรงฟันด้วย ว้าว ว้าวแปรงฟันด้วย พี่พี่อะไรแหละ Where Where are you? Here I am. โฮ <laughs> หลุด รัวหลานก้อยหัวกวด หลานก้อยหัวกวดอ่านภาษาอังกฤษ <laughs> อ่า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  ใจเขาจะขาดน้ำตัวไหนวะฮะกินอะไรอ่ะ พี่หมู พี่หมูกินอะไรลูก Pig where are you? Here I am. Here I am. How do you do? Pig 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 <laughs> pig หมู เอ่อ The what I do <laughs> อร่อยเฮ้ยอันนี้พี่อะไรอ่ะ หึหึพี่อะไรนะชี sheep เหรอ sheep คือม้าเหรอหรืออะไรเนี่ย ไม่ใช่ ตัวอะไรหนอนี่ <laughs> ตัวอะไร ไม่รู้เลย
เดี๋ยวดู
อืม ตอนนี้ดาวกับคนดูเท่ากันนะคะ ว้าว ขอบคุณค่ะ เอามายังมานี่เอามายังมานี่ เอามายังมานี่
ไก่ไก่ไก่
อ๋อไหนไหนอยู่ไหนลูก
ไก่
อันนี้ไก่เหรอคะ How do you duck duck เป็ดสิลูกไม่ใช่ไก่
เป็ด
อ่า duck คือเป็ดนะเนี่ย เป็ดนะเนี่ย
ไก่ไก่
ไก่เหรอ เออ นี่เป็ดจริง ๆ ด้วย แล้วลูกไก่เหรอ อันนี้คือ
ออน
อันนี้คืออะไรอ่ะลูก อันนี้อ้อน อ้อนเหรอ อ๋อ อ้อนหรือ dog อ่าได้ไงอ้อนน่ะ How do you do dog อ่า ภาษาต่อค่ะ
ไข่
School คือไปโรงเรียนเห็นไหมนั่น เห็นไหมเนี่ยนะไปมีกระเป๋าด้วยเห็นไหมจะไปโรงเรียนเห็นไหมว้าวอ้อนจะไปโรงเรียนแล้ว ไปโรงเรียนแล้ว นั่นไง โอ้ พี่พี่วัว พี่ โอ้ย วาดการ์ตูนกับบ่คือเนาะข่อยมิแต่หมาคือก็มู ข่อยกับบูจักภาษาอังกฤษบัดนี้
เต้นออนเต้นออน
เอออ้อนเหรอลูก
ไก่
กระต่ายเหรอคะ
อืม
โอ้โห น้องเพชร น้องเพชรเป็นยังคือสะไปงั้นนะลูกอย่าเห็นทั้งสันติล่ะมึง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 เอาออกจากหัว ออกจากมือ อย่าสะอย่าสะลูกอย่าเห็ดอย่าเห็ดทั้งสันมันมันมันนั่น ซอยข่อยแน่ตา ซอยข่อยกวดแน่เอานี่เก็บของไว้จังหวะนั่น นี่เก็บของมานี่ มันสิเหยียบเหยียบแล้วมันสิเมินไหม
เหี้ยคักแท้ลูกเอ้ย
สะไปมังหันแล้วนี่มือบาดเดียว เอาดาวกับคนเบิ้งคอกันมือนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมาย
โอ้
ขอบคุณมากมายก่ายกอง
โอ้ จ๋า ว่าไง
นี่ค่ะ
เออขี่คอ <laughs> อย่าขี่คอ
ขี่คอก็ขี่คอขี่คอขึ้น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 
เอาขึ้นไปให้ได้
โอ้ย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 จอมหยุดเอ้ย
ขึ้นไปขี่คอ ขึ้นไปขี่คอเลย
อายุ
อาอยู่โอ้ยอย่าว่าขี่สองคนเถอะ แม่มึงตายแล้วตา ตาตา
เอาเอา
ตาขี่ไม่ได้นะขี่ไม่ได้แล้วลูกนะตาลุกขึ้นเลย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 มามาขี่ไม่ได้ลูกขี่ไม่ได้นะ
เอา เดี๋ยวกระดาษมาเช็ดก่อน
เดี๋ยวตาจะหลังหักนั่นเห็นไหมตาปวดหลัง
ไปเอากระดาษมาเช็ดก่อนมาเช็ดก่อนไป
ตาปวดหลัง ตาปวดหลังลูกตาปวดหลังขี่ไม่ได้นะ
เรื่องเรื่อง
ขี่ไม่ได้นะคะ ขี่ไม่ได้นะคะ ถ้าคุณอัน ก็ขอความกรุณาคุณตาเก็บผ้าเข้าให้ยายด้วยนะคะ เก็บเก็บเก็บแล้วพาเข้าไปเก็บด้วยนะคะคุณตานะคะ เก็บพาเข้าให้คุณยายหน่อยนะคะ ตอนนี้คุณยายกำลังเอาหลานอยู่นะคะ กอดเอิกเบิ้งความหมดเด่น Where are you? Here I am. How do you do? Sister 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 คืออะไรอ่ะ นี่เล่นกีตาร์เหรอ ว้าวเล่นกีตาร์ เล่นกีตาร์เหรอคะ อืมเออเออเล่นกีตาร์เล่นกีตาร์นะ ทำทำตามสิทำตามสิ นี่ไง Where are you? Here I am. Here I am. How do you do? Barbie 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 what do you do? <laughs> ว้ายเสียงมาเรียนสูงๆเนี่ยเนาะข่อยนี่เนาะ ทำไมขี่ไล่เถอะเนาะ นอกหลาเนาะ ถอยมานี่ลูกถอยมานี่ถอยมานี่หน่อยเออเออมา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 
อย่างนี้ก็พอละจบแค่ป หก
ปหกเนี่ยนะ
เอาอะไรมากมาย
ปหก เดี๋ยว
ปหกก็ปหก
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ถอยอันนี้กัน
ปหกที่มีคุณภาพ
ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยนั่งตรงนี้ลูกแม่ง
บุเตะบอลเตะ
ไหน
บอลเตะ
บอลเตะ ยายจะไปเอาไม้มาตีแมงวันก่อนเด้อแมงวันเยอะมากเลย มันเข้ามายังไงไม่รู้
โอ้แต่ติอาหาร โอ้ยวางไว้